หลวงตาบุญชื่นยังเดินมาไม่ถึงนะครับ อีกประมาณสี่กิโลห้ากิโล สี่กิโลกว่าๆครับ จะถึงวัดด่านมะขามเตี้ย นี่โหนี่ญาติโยมญาติธรรม โอ้โหคนเยอะเลยครับมารอรอ รอถวายน้ำหลวงตาอยู่ อืมสองกล้องเลย อ่าเท่เลย ใช่ไหม อันนี้ทางเข้าวัดท่าแย้ครับหนึ่งกิโลโรงเรียนบ้านท่าแย้ก็เข้าไปข้างใน มีบรรยากาศเลยอ่ะลองดู ยาย
ยายยายบอกตรงเลยครับ
<laughs> ยายมองก็ ยายเขินแล้วเนี่ย โอเคครับบรรยากาศครับนะฮะบรรยากาศเทศบาลตำบลด่านมะขามเตี้ยครับ นะก่อนหลวง
ทางเข้าทางไม่ยาวค่ะ
ก่อนหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึง ให้ดูบรรยากาศ ก่อนจะเดินธุดงค์มาถึง อีกประมาณไม่ถึงกิโลแล้วครับใกล้นิดเดียวนะฮะ ครับผม นี่ฮะนั่งกันเป็นหย่อมๆครับริมถนน อืม <laughs> รอหลวงตาครับ มารอหลวงตา ช่วงรอหลวงตารอไม่ไหวก็หาหาหาอะไรไปด้วยเนี่ย <laughs> เอาก้าวกล้องนิดนึงนะก่อนอนุญาตก้าว YouTube เลยลง YouTube ไปเลย ไม่เป็นไรนะเด็กก็ไม่ถือ <laughs> รอไม่ไหวนอนนอนรอดีกว่า นั่งรอไม่ไหวนอนรอ อ่าอะไรนั่นน่ะ ถวายหลวงตาเหรอ
ขอค่ะ
หลวงตาไม่เคาะให้อ่ะดิ
เดี๋ยวไว้หัวเลย
อ่าบนหัวหลวงตาไม่เคาะเลย <laughs> ถ้าหลวงตาเห็นหลวงตาไม่เคาะเลย อดเลยถวายแต่ดอกไม้ก็ได้ ดอกไม้กับน้ำ ใกล้แล้วครับใกล้แล้ว บรรยากาศครับ บรรยากาศก่อนหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึงครับ โอ้โหแถวนี้ฮะเลี้ยง เลี้ยงแพะเลี้ยงแพะ แพะเยอะเลยครับ โอ้โหกินจนโล้นเลยฮะกินเหลือแต่กิ่งนะครับ น่าจะเป็นอ่า ไอ้ต้นกฐินอ่าต้นกฐินยอดกฐิน อืม อ่าหลวงตาใกล้แล้วครับหลวงตาใกล้ถึงแล้ว